สวัสดียามแลงค่ะทุกคนคะพบกับป้าจุ๊บ ชาแนล คนกาฬสินธุ์นะคะ ทุกคนคะ มาทำคลิปตอนเย็นค่ะทุกคน ใกล้ๆจะ6 โมงเย็นแล้วค่ะ ออกมาทำคลิป5 โมงนิดๆค่ะ ว่าจะเอาขยะไปทิ้ง เห็นมันไม่มีแดดแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์มาทำคลิปสักหน่อยจ้าสัก 5-6 นาทีทักทายกันก่อนนะคะทุกคน ก็ในสวนนี่แหละค่ะทุกคนไม่ได้ออกไปไหน ว่าจะเดินเอาขยะออกไปทิ้ง มันก็ไม่มีมือจะจับกล้องเนาะก็เลยถ่ายซะก่อน มันก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ค่ะ ที่ทิ้งขยะก็เดินไปประมาณสัก50 เมตร เคยทำวิดีโอให้ดูแล้วค่ะ เวลาเราไปนะมันทางมันจะเป็น slope เนาะเป็นเนิน เวลาเราเดินมันลงไปเนี่ยมันก็จะเร็ว เวลาขึ้นมามันก็จะเหนื่อยหอบหน่อยเพราะว่าเราเดินย้อนเนาะอะไรอะกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกเนาะมันก็จะทำให้เรารู้สึกเหนื่อย ตอนไปมันก็เร็วอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นเนินนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ ทุกคน ต้นโมกก็ยังบานสะพรั่งอยู่นะคะ ทุกคนดอกโมกแต่ก่อนนะป้าจุ๊บสงสัยว่าอะไรสีม่วงๆที่มันเป็นแบบนี้มันคืออะไรเพิ่งจะบางอ้อก็ตรงที่ว่าดอกบานๆสีขาวๆเนี่ย มันถึงเวลาแล้วมันเหี่ยวเนาะมันก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ ทุกคนเนี่ยแบบเนี้ยมือป้าจุ๊บเป็นออกเหลืองๆเนี่ย ไม่ต้องสงสัยอะไรนะคุณไอเนี่ยขมิ้นชัน ต้มขมิ้นชันปนขิงให้คุณหมอท่านดื่มตอนเย็นทุกวันนะคะ แล้วมือมันก็จะเหลืองอย่างนี้ทุกวัน เนี่ยดอกพอมันเหี่ยวมันเฉาแล้วมันก็จะกลายเป็นสีม่วงๆนะคะ แล้วมันก็จะร่วงหล่นลงพื้นนะคะ ทุกคน แต่ก่อนไม่ได้สังเกตเนาะเมื่อเช้าน่ะ มายืนรดน้ำต้นไม้เลยสังเกตดู เอ๊ะไอ้ที่มันเป็นสีม่วงๆอะไรพวกนี้มันคืออะไรมันเกิดจากอะไรก็มานั่งดูมานั่งมาคิดพิจารณาดูมันก็เป็นดอกโมกที่มันเหี่ยวมันเฉาแล้วมันพร้อมที่จะหล่นลงจากพวงของต้นไม้ดอกโมกนี่แหละจ้าทุกคน <laughs> ป้าจุ๊บก็พูดไม่ถูก นี่แหละจ้าก็เลยเอามาทำคลิปแล้วก็อธิบายให้ทุกคนได้รู้ว่า ที่เรามองเห็นมันเป็นสีม่วงๆมันคืออะไร เพิ่งจะบางอ้อเหมือนกันแหละค่ะทุกคนป้าจุ๊บอะ ยังหอมยังได้ กลิ่นของดอกโมกอยู่อีกหลายวันค่ะทุกคนเป็นเดือนนู่นแหละ เดือน2เดือนถึงเมษาโน่นแหละค่ะทุกคนเฉพาะดอกโมกนะแต่ว่า ดอก พุทธแคงน่ะ15วัน20วันก็ ร่วงโรยจากต้นหมดแล้วค่ะทุกคนแล้วก็รอไปอีกเดือนก็จะมีดอกมาให้เราเชยชมอีกรอบหนึ่งเหมือนเช่นทุกๆครั้งที่ผ่านมานั่นแหละจ้า <laughs> กำลังเตรียมเอาเก็บขยะอะไรมาไว้ หมดแล้วค่ะจะเอาออกไปทิ้งใส่ตะกร้าไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวป้าจุ๊บทำคลิปเสร็จก็จะเดินหิ้ว ตะกร้าลงไปแล้วค่ะทุกคนโน้นแหละจ้า เดินไปทางโน้นแหละจ้า เดินไป ประมาณ50เมตร ไปกลับก็ประมาณ100เมตรนะคะทุกคน หอบเหมือนกันนะทุกคน เดินไปเดินมา เพราะว่า มัน แต่ว่ามันก็ไม่เหนื่อยมากหรอกทุกคนเพราะว่าป้าจุ๊บเดินจนชินแล้ว เดินจนชินแล้วค่ะทุกคน เดินจนน่องโป่งแล้ว <laughs> หาความสวยไม่ได้แล้วขาแข้ง ขาไม่ลงไม่เรียวกับชาวบ้านเขาแล้วค่ะทุกคนเพราะว่า เดินบ่อยใช้งานบ่อยออกแรงบ่อยออกแรงเยอะในการ อะไรอ่ะยกตัวคนไข้เนาะ เก๊ก เราก็ออกกำลังเก่งตัวเราน่ะ แขนขาป้าจุ๊บนี่เป็นมัดๆหมดแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> แต่มันก็ต้องทำเนาะมันเป็นอาชีพของเรามันเป็นงานที่เรา ถนัดเราชอบด้วยเรารักที่จะทำงานตรงนี้ด้วย เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคนได้5นาทีแล้วเอาแค่นี้แหละจ้าคลิปสั้นๆนี้แหละ เพราะว่าป้าจุ๊บเองไม่ชอบทำคลิปยาว แต่ว่าก็คงจะทำอยู่หรอกค่ะทุกคนสักวันหนึ่งคลิปยาวๆน่ะ10กว่านาที เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะคะทุกคนคะขอบพระคุณที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะทุกคนคะ ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพดูแลกันด้วยนะคะทุกคนอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้ว ขอบพระคุณค่ะทุกคนคะสวัสดีค่ะ